จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 30 กันยายน 2567 ที่หนองน้ำพล ตำบลบางคู อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางชนิตาแสงพลบ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนจิตอาสากว่า 350 คน ได้ร่วมกันปรับภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่โดยรอบสระเก็บน้ำในโครงการอริยเกษตร และร่วมกันปลูกต้นเลมอนผลไม้สีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำพระองค์รัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 โดยในเวลาต่อมานะครับได้ร่วมกันปลูกไม้ยืนต้น บริเวณหัวคันนาทองคำและร่วมกันปลูกหญ้าแฝกบริเวณเขื่อนดิน จากนั้นนะครับได้ร่วมกันปล่อยปลาตะเพียนจำนวน 50,000 ตัว ลงสระน้ำในโครงการอริยเกษตรอีกด้วย ด้วยกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการร่วมมือกับจังหวัดและภาคีเครือข่าย โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีใหม่ประยุกต์และอริยเกษตรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการนำที่ดินสาธารณประโยชน์ หรือที่ดินของหน่วยงานภาครัฐ มาดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำแก้มลิง แบบอริยเกษตร เพื่อช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งของประชาชน และพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อให้เกิดการพัฒนาแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนสืบไป ทั้งนี้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี ได้ดำเนินการคัดเลือกพื้นที่สาธารณประโยชน์ในพื้นที่บริเวณหนองน้ำพล ตำบลบางคู อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ขนาดพื้นที่ 68 ไร่ 3 งาน 67 ตารางวา เพื่อเป็นพื้นที่การเรียนรู้ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ประยุกต์แบบอริยเกษตร โดยแบ่งพื้นที่เป็น 3 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 พื้นที่ปลูกพืช บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ส่วนที่ 2 พื้นที่บริเวณจัดการน้ำหัวคันนาทองคำและส่วนที่ 3 พื้นที่ศูนย์เรียนรู้ลานอเนกประสงค์โรงเรือน ตามแนวพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ